สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ติ้กเองค่ะ ก็หายหน้าไปจากช่องของตัวเองมาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่สิ้นปีนะคะ ก็ประมาณ สามสี่ เดือนได้นะคะ ที่ติ้กไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่หายไปไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็คือติ้กเตรียมตัวสอบเดลวัดระดับภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ซึ่งติ้กมีสอบรอบเดือนมีนาคมนะคะที่ผ่านมานะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ในระดับ บี หนึ่ง ค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่การใช้ภาษาค่อนข้างยาก แล้วก็ซับซ้อนนิดนึงนะคะ ติ้กก็เลยต้องตั้งใจเป็นพิเศษ แล้วก็เอาเวลาทั้งหมดนะคะ มาทุ่มอยู่ที่การสอบนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะคะ ตอนนี้นะคะผลสอบออกมาแล้วนะคะ ก็โล่งมากนะคะ ก็เป็นอย่างที่ติ๊กตั้งใจเอาไว้ก็คือสอบผ่านนะคะ ก็อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะว่าติ๊กอยากจะสอบผ่านในระดับที่สูงขึ้นนะคะ อยากใช้ภาษาฝรั่งเศสให้เก่งขึ้นนะคะ ลองที่จะเรียนภาษาที่สามดูนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อาศัยความอดทนแล้วก็ฝึกฝนเป็นประจำนะคะ
เคล็ดลับในการเรียนภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอื่นๆนะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งก็คือความอดทนนะคะ ความอดทนแล้วก็ความตั้งใจนะคะ เพราะว่าเราเรียนภาษาที่ไม่ใช่ภาษาของเรานะคะ แล้วก็เป็นภาษาที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างที่จะขยันเป็นพิเศษนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราไปได้ไกลนั่นก็คือความขยันแล้วก็ความตั้งใจนะคะ ความอดทน แล้วก็ความมั่นใจในการที่จะใช้ภาษา ส่วนใหญ่นะคะ ติ๊กก็ไปไปมาๆฝรั่งเศสนะคะ ไทยพออยู่สักพักหนึ่งเราเป็นนัก tourist นะคะ นักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ภาษาสักพักหนึ่งแล้วกลับเมืองไทยมันไม่ได้ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะทำให้เราไม่ลืมก็คือการฝึกฝนพูดบ่อยๆ
หนึ่ง
หรือว่าฟังบ่อยๆ จาก YouTube จากทีวีต่างๆ สื่อต่างๆนะคะ มันจะทำให้เราฝึกความเข้าใจฝึกการฟังนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะในการใช้ภาษามากขึ้นนะคะ ฝึกทักษะการฟังนะคะ จะทำให้เราไม่ลืมภาษาที่เราเรียนนะคะ ยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยไม่ได้ไปอยู่ฝรั่งเศสเลย แล้วฉันจะลืมภาษาฝรั่งเศสไหมเนี่ยนะคะ เราไม่ลืมแน่นอนถ้าเราขยันฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ขยันฟังบ่อยๆ ขยันพูดบ่อยๆนะคะ เราก็จะไม่ลืมค่ะใครที่สนใจภาษาฝรั่งเศส ใครมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องไหนนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับระดับเดียวกันกับติ้กนะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง นะคะ สามารถสอบถามติ้กได้นะคะ มีอะไรคอมเมนต์ได้หรือว่าสอบถามส่วนตัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook แล้วก็เพจทุกๆการเดินทางมีเรื่องเล่าเสมอๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Merci beaucoup et à la prochaine fois.